ครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้ยังเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งครับที่ผมยังอยู่กับ Honda Civic Generation ที่ 11 นะครับเดี๋ยวเรามาดู detail กันว่าลึกๆว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาหรืออะไรที่ใหม่ที่เกิดขึ้นกับ Honda Civic Generation ที่ 11 คันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ในสัปดาห์นี้ยังคงเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งครับที่ผมยังอยู่กับเจ้าตัว Honda Civic Generation ที่ 11 นะครับวันนี้ผมมาทำการทดสอบทดลองขับนะครับง่ายๆว่าแบบสั้นๆ สบายๆนะครับไม่ซีเรียสนะครับขับแค่ครึ่งวันนะครับระยะทางก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับแค่สัมผัสเหมือนกับการ preview ธรรมดาทั่วๆไปตอนนี้ผมอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์นะครับกรมทางหลวงว่าบังคับไว้นะครับก็อยู่ที่ความเร็วไม่เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมทำความเร็วไว้ที่อยู่ที่120 กิโลเมตรนะครับ นิ่งๆเลยครับรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ไม่เกิน 2,000 รอบประมาณ 1,800 รอบต่อนาทีถือว่าเครื่องยนต์นี้ถือว่าประหยัดมากพอสมควรนะครับถ้ารอบต่ำขนาดนี้นะครับถ้าว่าไม่กินน้ำมันที่สำคัญรุ่นนี้ใช้ E85 ได้ด้วยนะครับครับในเรื่องของราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับแน่นอนนะครับเริ่มต้นที่ 900,000 ปลายจนถึงล้านกว่าในรุ่นของ RS นะครับและในรุ่นของที่มีชุดแต่งเป็นโมดูโลซึ่งทำให้รถรุ่นนี้มีความสวยงามเกิดขึ้นนะครับเป็นที่จับตามองของกลุ่มวัยรุ่นหรือ คนระดับกลางนะครับที่ทำงานแล้วเงินเดือนไม่เกิน 30,000 40,000 ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคุณผู้ชมเทคโนโลยีต่างๆที่ใส่มาในรถในรุ่นนี้มากพอสมควรนะครับสมราคาที่ตั้งเอาไว้นะครับแต่ผมแปลกใจตรงที่ว่า รุ่นนี้นะครับ ใน Civic รุ่นใหม่นี้นะครับ Generation ที่ 11 ไม่มี blind spot ที่กระจก นะครับ blind spot หมายถึงว่าเตือนที่กระจกเลยเตือนรถ จุดอับข้างซ้ายและข้างขวาทั้งสองข้างซ้ายขวา ไม่มีกล้องที่ตัวที่อยู่ที่กระจกข้างซ้ายนะครับกล้องสามารถที่มองจุดอับในเรื่องของการเลี้ยว ซ้ายหรือว่าจุดอับในเรื่องของรถข้างๆที่เวลาเราจะเลี้ยว นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ในรุ่นของ Accord แต่ตอนนี้มาอยู่ใน Civic ใหม่ Generation ที่ 11 คันนี้ครับคุณผู้ชมครับ